เขาตอบหนูช้ามากบางทีหายไป1วันหรือ2วันเลยแบบนี้เราควรเก็บเอามาคิดมากไหมคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะเราจะมาตอบคำถามของเพื่อนๆกันนะคะซึ่งมากันเยอะนะคะในแนวนี้ที่ผู้ชายเขาหายไปเขาไม่ค่อยตอบเราหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราคิดมากไปหรือเปล่าคนอื่นเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่านะโดยทั่วไปผู้ชายถ้าเขาไม่ได้ยุ่งงานอะไรมากๆนะเขาจะเห็นคุณเนี่ยเป็นคนสำคัญมากที่สุดถึงแม้ว่าเขาจะยุ่งมากแค่ไหนเขาก็จะพยายามติดต่อหาคุณนะคะการที่ผู้ชายหายไปไม่ค่อยติดต่อเราไม่ให้ความสำคัญกับเราเนี่ยแสดงว่าเขายังให้ความสำคัญกับคุณเป็นอันดับท้ายๆของชีวิตนั่นเองค่ะแล้วคำถามตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะหนูอยากปรึกษานะคะเรื่องการมีแฟนฝรั่งค่ะเราเจอกันใน Tinder นะคะเราเป็นแอร์โฮสเตสเขาเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วก็เคยเป็นนักบินมาก่อนด้วยและตอนนี้ก็ยังบินอยู่บ้างคือเราคุยผ่านแชทกัน 2-3 เดือนเขาก็มีโอกาสมาหาเราแต่เราไม่อยู่บทสนทนาระหว่าง 2-3 เดือนก็เรียบง่ายไม่มีอะไรจุกจิกเป็นพิเศษนะคะแต่ปัญหาก็คือเขาเนี่ยตอบเราช้ามากเลยบางทีก็หายไป1วันบางทีก็ทักมา1ครั้งแล้วก็หายไปเลยนานที่สุดก็คือ2วันเราได้เจอกันครั้งแรกเขา plan ไปเที่ยวเยอะมากๆมีเวลาอยู่ด้วยกัน2วันเต็มๆทำอาหารให้เรากินทุกมื้อเอากาแฟมาเสิร์ฟให้เราที่เตียงเลยผู้ชายเคยแต่งงานแล้วแล้วก็หย่าแล้วหย่าแล้วจริงๆเขาบอกอย่างนั้น เราอายุต่างกัน 7-8 ปีคำถามก็คือการที่เขาไม่ตอบแชทเรานานหรือตอบวันละไม่กี่ครั้งเราควรเก็บมาคิดมากไหมคะว่าเขาไม่สนใจเราคำถามข้อนี้นะคะการที่ผู้ชายนะไม่ค่อยตอบคำถามเราหรือตอบเราเนี่ยถามคำตอบคำตอบไม่กี่ครั้งไม่ค่อยสนใจที่จะคุยกับเราเนี่ย ก็ต้องดูก่อนว่าลักษณะนิสัยของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะคะพื้นฐานของผู้ชายคนนี้เป็นยังไงเขายุ่งงานมากจริงหรือเปล่าเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็ยุ่งงานมากจริงๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือการที่เขาเนี่ยยังไม่ได้อินกับเรามากพอที่จะเห็นคุณเป็นคนสำคัญมากที่สุดในชีวิตของเขาพอมากที่จะติดต่อหาคุณทุกวันดังนั้นหากการที่เราเก็บเอามาคิดมากเนี่ยอันเนี้ยก็จริงๆอ่ะมันจำเป็นที่จะต้องรู้เลยค่ะไม่ต้องคิดมากนะคะจำเป็นที่จะต้องรู้เลยว่า เรายังไม่ใช่คนสำคัญของเขานะคะเขายังไม่อินกับเราคำถามข้อที่2คือเขาเนี่ยทำแบบนี้กับคนทุกคนหรือเปล่าคะหรือว่าเขาเนี่ยรู้จุดดูแลผู้หญิงหรือเปล่าคะถูกต้องค่ะผู้ชายที่มีประสบการณ์เยอะๆนะคะเขาจะรู้วิธีการ treat ผู้หญิงค่ะเวลามาเจอกันเนี่ยเขาจะ entertain คุณนะคะจะดูแลคุณคุณอาจจะคิดว่าทำไมมันตรงกันข้ามกับตอนที่เราอยู่ห่างไกลกันเลยนะคะอยู่ต่อหน้ากันเขาดีดีแต่พอเราอยู่กันคนละฟากฟ้านะคะอยู่ห่างกันเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะสนใจเราเลยก็ไม่ค่อยที่จะอ่านข้อความของเราเลยทำไมเขาเป็นแบบนี้จะต้องรู้ค่ะว่าผู้ชายคนนี้เขามีประสบการณ์สูงชั่วโมงบินเขาสูงเนื่องจากเขาเป็นอดีตนักบินด้วยเขา smart เขารวยเขามีเงินนะคะใครๆก็ต้องการที่จะเข้าหาเขาเขาย่อมรู้ค่ะว่าวิธีการที่จะดูแลผู้หญิงหรือทำให้ผู้หญิงเนี่ยติดอกติดใจเขาเนี่ยทำอย่างไรที่ผ่านมานะคะก็คุยไม่สวีทเลยแต่เขาอะแคร์เรามากๆเลยเช็ค flight ว่าเราเนี่ยจะบินวันไหนทั้งๆที่ไม่ได้บินไปที่ประเทศเขาเขาก็เช็คค่ะแล้วก็ cap ส่งมาอาหารการกินไปประเทศไหนเขาก็แนะนำเราการเจอกันครั้งแรกมันดีมากๆเลยเราสนุกมากเขา happy มากเรานอนด้วยกันตั้งแต่วันแรกมันแย่ไหมคะเราเนี่ยไม่ค่อยได้ตามตื้อเขาเท่าไหร่ปล่อยให้เขาตอบตอนอยู่ด้วยเขาก็แทบจะไม่จับโทรศัพท์เลยมันปกติไหมคะที่เขาจะตอบเราช้าพี่แอนนี่วิเคราะห์ว่าไงดีคะขอคำปรึกษาด้วยค่ะนะคะก็เนี่ยแหละค่ะการที่ผู้ชายเขาได้เรา ง่าย การที่ผู้ชายเนี่ยเขาได้เราไปแล้วนะคะเขาไม่เกิดความพยายาม เขาไม่จำเป็นที่จะต้องพยายามมากมายกับเราเราก็อยู่นะคะเราก็คอยเขาอยู่ณจุดนี้เขารู้แล้วแหละว่าผู้หญิงคนนี้ติดอกติดใจเขาแล้วเขารู้แล้วแหละว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องทำอะไรเธอก็ไม่ไปไหนวิธีแก้มีไหมมันมีวิธีแก้นะคะสำหรับในกรณีนี้นะคะความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันจะค่อยๆเติบโตค่ะสัมพันธ์ของเราทุกคนเลยนะคะมันจะเจริญเติบโตงอกเงยได้เป็นความรักเป็นความผูกพันได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องใจแข็งสักนิดหนึ่งนะแล้วก็รู้ว่าเวลาไหนเราควรที่จะตามเขาไล่ตามเขาทำให้เขารู้สึกเสพติดกับเราหรือว่าเวลาไหนจะเป็นเวลาที่เราจะคอยตั้งรับนะคะซึ่งเสน่ห์ตรงนี้พี่ทอเชื่อว่าคุณมีเยอะคุณมีเยอะคุณก็เป็นผู้หญิงที่สวยคนหนึ่งเลยแหละนะคะแล้วก็เชื่อว่าคุณก็เป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกันนะคะซึ่งวิธีเหล่านี้พี่ทอเชื่อว่าไม่จำเป็นต้องสอนคุณเลยนะคะคุณอาจจะรู้ดีกว่าพี่ทอด้วยซ้ำไปแต่ว่าอยากให้คุณแค่รู้ว่าการที่เราจะไปผูกใจใครสักคนหนึ่งเนี่ยบางครั้งร่างกายก็ไม่สามารถที่จะไปผูกเขาได้ทั้งหมดนะคะถ้าเราอยากที่จะไปมัดใจผู้ชายคนนี้เราก็ต้อง ค่อยๆค่ะแทรกซึมเข้าไปในช่วงเวลาของเขาก็เป็นคนที่มีเหตุผลเป็นผู้หญิงที่มีเหตุผลอย่าไปงี่เง่ากับเขาผู้ชายที่เขาอายุมากกว่าเรายิ่งเป็นฝรั่งด้วยนะคะเขาค่อนข้างที่จะมี เหตุผลเยอะนะคะมีความเป็นผู้ใหญ่เยอะอยากเป็นเด็กได้ไหมอยากเป็นเด็กเป็นได้งองแงงได้ไหมได้นะคะงอนเล็กๆน้อยๆได้นะคะแต่ว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ด้วยค่ะนะคะความที่เราเป็นผู้ใหญ่นะคะมันก็จะทำให้เขารู้สึก ปลอดภัยที่ได้คุยกับคุณรู้สึกสุขใจที่ได้คุยกับคุณเมื่อไหร่ที่คุณทำให้เขารู้สึกว่าคุณแตกต่างจากผู้หญิงคนอื่นนั่นแหละค่ะคุณก็จะสามารถที่จะแทรกซึมเข้าไปในชีวิตของเขาได้นะคะแต่ต้องใช้เวลาเขาดูแลเราใช่ไหมเราก็อย่านิ่งเฉยค่ะหันกลับไปดูแลเขาบ้างนะคะแน่นอนว่าผู้ชายถึงแม้ว่าเขาจะดูแลเราดีแค่ไหนเขาก็ต้องการการดูแลกลับจากเราเช่นกันนะคะนะพยายามเป็นกระจกสะท้อนให้กับเขานะคะแล้วก็ช่วงเวลาที่มาเดทกันน่ะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำทุกวันให้เกิดความประทับใจซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยผ่านวิดีโอคอลหรืออะไรก็ตามบอกให้เขารู้ได้ค่ะว่าเราหน่อยยังไงนะคะซึ่งการสื่อสารแบบตรงๆตรงนี้ค่ะมันก็จะทำให้เขารับรู้ได้ว่าเรารู้สึกยังไงนะคะหรือว่าการที่คุณไม่ชอบใจอะไรคุณก็พูดได้แต่อย่าเป็นเชิงตำหนิหรือว่างี่เง่าเป็นการที่เรารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยตอบเราอันเนี้ยคุณถามได้เลยนะคะบอกเขาได้บอกความรู้สึกจากใจของคุณให้เขาฟังได้เลยแต่บอกเป็นในลักษณะที่เราเป็นคนโตๆกันแล้วนะเป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะคะสื่อสารกันได้พี่โทจะไม่อยากให้คุณมาเก็บเอาอะไรเอาไว้แล้วก็อดทนเอาไว้แล้วก็คิดไปเองฝ่ายเดียวเลยหรือการที่เราจะถามเขาตรงๆไปเลยก็ได้อีกเหมือนกันค่ะนะคะถามเขาว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเราคุณเห็นเราในอนาคตไหมนะคะสามารถถามได้นะคะคำถามพวกนี้นะคะคุณสามารถที่จะค่อยๆวิเคราะห์กลั่นกรองก่อนที่มันจะออกจากปากเราคุณสามารถที่จะค่อยๆคิดดูซิว่าเอ๊ะมันเป็นคำพูดที่จิกกัดหรือเปล่ามันเป็นคำพูดที่กระเง้ากระงอดเขาหรือเปล่าซึ่งเขาไม่ชอบเลยผู้ชายไม่ชอบเลยอะไรที่เป็นเชิงต่อว่านะคะอย่าไปต่อว่าเขาค่ะอย่าทำให้เขารู้สึกผิดอย่าทำให้เขารู้สึกแย่ในการคบในการพูดคุยกับคุณนะคะเพราะเขาจะค่อยๆหายไป นั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ท้อเชื่อว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะคะหลายๆคนนะคะมีปัญหานี้อยู่ลองเอาไปใช้ดูนะคะก่อนจากกันค่ะถามเข้ามาเยอะค่ะว่าพี่ท้อใช้อะไรคะทำไมหน้าใสเด้งจังเลยตัวนี้เลยค่ะเมดิเลนเซรั่มนะคะคุณสามารถเอาไปใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเลยค่ะได้ตัวเดียวจบหิมะหนาๆ-11 -12 ก็เอาอยู่หรืออยู่ที่เมืองไทยใช้แล้วนะคะอากาศร้อนแค่ไหนหน้าก็ไม่เยิ้มไม่เหนอะหนะแน่นอนค่ะลองใช้ดูค่ะแล้วคุณจะติดใจขอบคุณทุกคนนะคะที่ไว้ใจเมดิเลนให้เข้ามาดูแลผิวหน้าของคุณค่ะวันนี้ขอบคุณแล้วลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะอ้อยนะคะ อายุเพิ่มขึ้นนะคะ ก็มีริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเองพอใจกับสภาพที่เป็นอยู่นะ บางคนนะคะกินบ้างทาบ้างฉีดบ้าง เอาที่สบายใจตามงบตามกำลังเลยนะคะ แต่ว่า 5 สิ่งที่ทำให้สาวๆหน้าพังหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแสงแดดฝุ่นละอองพักผ่อนไม่เพียงพอล้างเครื่องสำอางไม่สะอาดแล้วก็ฮอร์โมนนั่นเองนะคะปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายมากๆด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะคะเมดิเลนนั่นเองนะคะที่สวยง่ายแบบไม่ต้องจ่ายแพงเพียงข้ามคืนเท่านั้นนะคะด้วยนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยมีการค้นคว้าวิจัยจนได้เซรั่มสูตรเข้มข้นด้วยสารสกัดที่นำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะคะใครที่ชอบแต่งหน้านะจะบอกว่าหน้าร้อนไม่เหนียวเหนอะหนะแต่งหน้าง่ายไม่เป็นคราบนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเซรั่มกันเลยนะคะขวดเซรั่มของเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะดูเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะเนื้อเซรั่มของเขาก็จะเป็นเนื้อเซรั่มสีขาวๆแบบนี้นะคะนี่เลยนะคะ นุ่มมากๆเนียนเบาแล้วก็กลิ่นหอมละมุนนะคะซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะให้ความรู้สึกได้เลยนะคะว่าชุ่มชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะช่วยปรับผิวของเราให้ดูกระจ่างใสขึ้นเรียบเนียนขึ้นลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ยังช่วยกระชับผิวของเราด้วยทาเป็นประจำเพียง14วันเท่านั้นนะคะคุณก็จะสัมผัสเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงคือผิวดีขึ้นนะคะยิ่งเรานะคะอายุ30กว่าแล้วนะคะเราต้องดูแลผิวตัวเองเป็นพิเศษนะคะแล้วอย่างเมดิเลนตัวนี้นะคะจะบอกว่าขวดเดียวนะคะดูแลครอบคลุมทุกปัญหาผิวเลยอยากมีผิวที่สุขภาพดีแบบนี้เรียบเนียนแบบนี้ไม่มีริ้วรอยแบบนี้กระจ่างใสแบบนี้ต้องให้เมดิเลนดูแลผิวของคุณเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ